สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย พามาชมการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เราอยู่ที่อาบินศูนย์นะครับท่านผู้ชม ร้อนละ สามสิบองศาขึ้นเลยนะครับออฟเซ็ตคอลัมน์นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าศูนย์ ด้านหลังเราจะเป็น สถานีมอพะเยา ร้อนนะครับ คลิป อาจเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อัปเดตการทำงานให้ท่านผู้ชมได้ชม ก่อนเข้าแบบนะครับ เสร็จแล้ว ห้าจุด สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับ วันนี้เรา พามา ที่อำเภองาวนะครับข้าม จากพะเยามาละเมื่อเช้าอยู่พะเยา บ่ายๆร้อนๆนะครับสามสิบเจ็ดองศา มีอยู่สองงานนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามห้าเสายี่สิบหกต้น เบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้า เป็น offset ให้ offset คอลัมน์ ก่อนเข้าแบบ นะครับเบอร์สิบห้า ให้ห้าจุดนะครับ offset คอลัมน์ ส่วน เบอร์ยี่สิบหกมาถึงเบอร์ สิบแปด ก็เป็นวางคานละนะครับวาง girder ละ ครับ เสาไม่ค่อยสูงก็ ทำไวนะครับสร้างไว ร้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ บางทีแอดมินก็ แย่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับกำลังใจที่ เข้ามาสนับสนุนให้แอดมิน ครับ โครงการรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เสร็จละ ออฟเซ็ตคอลัมน์ เบอร์สิบห้านะครับ มาต่อกันเบอร์สิบสี่นะครับท่านผู้ชม ครับตามมาชม พามาชมหลายๆมุมนะครับ ตามมาครับร้อนนะครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย อาร์ บี หนึ่งสามห้าวันนี้ บ๊ายบายนะครับ เก็บเป็นไฮไลท์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของเราจะไป บ้านปงเตากันต่อนะครับท่านผู้ชม ชมหลายๆ มุมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ บัตรเมนหรือคานวางมาแล้วนะครับไล่วางมาแล้ว ให้ชม บรรยากาศร้อนๆนะครับท่านผู้ชม เราไป บ้านปงเตากันต่อนะครับท่านผู้ชมเก็บเป็นคลิปสั้นๆไฮไลท์ท่านผู้ชมได้ชม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วท่านผู้ชม เราอยู่ที่บ้านปงเตาอำเภองาวลำปางนะครับท่านผู้ชม อาร์ บี หนึ่งสองห้ามีเสาสี่ต้น มา จากบ้านล้องนะครับ มาจาก อาร์ บี หนึ่งสามห้า ก็มา ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชม ครับ เนี่ยเสาสี่ต้นครับ บัตรเมนหัวท้ายแล้วก็เสา ครับ เรียกเป็นสี่ต้นนะครับท่านผู้ชม ร้อนนะครับ สามสิบเจ็ดองศา พยายามเก็บ เป็นคลิปนะครับบันทึกการทำงาน มา ปรับปากแบบนะครับก่อนเท หัวเสานะครับ นี่เบอร์หนึ่งนะครับเทเสร็จแล้วเบอร์สองเตรียมจะเทเข้าให้วางแบบ ปรับท่อม ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เลย อยากจะเก็บไว้เป็น ความทรงจำนะครับในการ สร้างทางรถไฟ เก็บไปให้ น้องๆได้ชมกันนะครับรุ่นหลังๆการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้แอดมินนะครับ กด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ Subscribe นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามา ชมแล้วก็ถูกใจนะครับกด Subscribe ให้ แอดมินนะครับ เป็นการสนับสนุนแอดมินให้มีรายได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้แอดมินนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ปรับปากแบบก่อนเทคอนกรีต อาร์ บี หนึ่งสองห้านะครับเราอยู่ที่หนึ่ง อาร์ บี หนึ่งสองห้า ด้านหลังก็หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสามแล้วก็สถานีบ้านปกเตา ตามลำดับ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับร้อนนะครับ ร้อน กรมอุตุบอก หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจะร้อนถึงสี่สิบองศา ตอนนี้สามสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลมกระโชกแรง ชมหลายมุมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับลม ลมกระโชกแรงมันเข้าสู่ พายุฤดูร้อนนะครับ ช่วงหน้าแล้งเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ ก็บันทึกเป็นคลิปไปนะครับ ลงเป็นไฮไลท์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับไปชมกันหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชมครับร้อนนะครับ ตามมานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทยพามาชมการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างตามมาชมนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับ วันนี้เรา พามา ที่อำเภองาวนะครับข้าม จากพะเยามาละเมื่อเช้าอยู่พะเยา บ่ายๆร้อนๆนะครับสามสิบเจ็ดองศา มีอยู่สองงานนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามห้าเสายี่สิบหกต้น เบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้า เป็น offset ให้ offset คอลัมน์ ก่อนเข้าแบบ นะครับเบอร์สิบห้า ให้ห้าจุดนะครับ offset คอลัมน์ ส่วน เบอร์ ยี่สิบหกมาถึงเบอร์ สิบแปด ก็เป็นวางคานละนะครับวาง girder ละ ครับ เสาไม่ค่อยสูงก็ ทำไวนะครับสร้างไว ร้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ บางทีแอดมินก็ แย่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับกำลังใจที่ เข้ามาสนับสนุนให้แอดมิน ครับ โครงการรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เสร็จละ offset คอลัมน์ เบอร์สิบห้านะครับ มาต่อกันเบอร์สิบสี่นะครับท่านผู้ชม ครับตามมาชม พามาชมหลายๆมุมนะครับ ตามมาครับร้อนนะครับ สวัสดีครับรถไฟไทยเรายังอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสามห้านะครับงานที่สอง offset คอลัมน์นะครับ ให้ห้าจุดแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ร้อนนะครับสองคลิป ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินครับ โครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับบันทึกเป็นคลิปประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับงานที่สองนะครับ เสา ยี่สิบหกต้น ร้อนนะครับ เบอร์สิบห้าเมื่อกี้เนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับก็ กำลังจะเข้าแบบ เทกำลังทาน้ำยา ร้อนนะครับท่านผู้ชมบางทีแอดมินก็มึนนะครับ ชม การทำงาน บ่ายๆร้อนมากเดี๋ยวเสร็จนี่เราจะไป บ้านปงเต่า นี่เราอยู่เขตบ้านร้องอำเภองาวเช่นกันนะครับเขตลำปางนะครับ ขอบคุณ กำลังใจที่สนับสนุนแอดมินครับ วางคานมาถึงเบอร์สิบแปดแล้วนะครับไล่เร่งทำเบอร์สิบเจ็ดก็ หัวปริดเสร็จละ เบอร์สิบหก ยังไม่ได้เท เป็นเสา ที่เตรียมเทละ เรามาให้ ตำแหน่งไว้ครับ ส่วนเข้าแบบกำลังทำแบบอยู่ ออฟเซ็ตคอลัมน์ไวนะครับออฟเซ็ตคอลัมน์ใช้เวลาเร็วไม่เหมือน ปรับ bottom ปรับแบบนานนะครับท่านผู้ชม ครับเก็บคลิปละนาทีสองนาทีนะครับเอาไปทำไฮไลท์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับมีโอกาสก็เข้ามาชมเก็บไว้ให้ลูกน้องๆรุ่นหลังได้ชมกัน นะครับ เป็น คลิปคุณภาพนะครับที่เราภูมิใจเสนอ การก่อสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับบันทึกเอาไว้ ให้น้องๆรุ่นหลังได้ชมกันนะครับขอบคุณกำลังใจที่เข้ามา สนับสนุนแอดมิน ใส่คอลัมน์นะครับให้ห้าจุดก่อนเข้าแบบ นะครับ ไปเจอกัน ที่บ้านปงเตานะครับท่านผู้ชม นะครับก็เอาคลิปสั้นๆสักสามนาทีครับสองสามนาที ก็เอาไปต่อๆกันนะครับให้เป็นคลิปยาวๆสักเจ็ดแปดนาที นะครับเพื่อให้ รายละเอียด ไม่ซ้ำกันครับ สองงานนะครับ เบอร์สิบห้าเสร็จแล้วครับเอาเซครัม นี่เบอร์สิบสี่สองงานนะครับ เราจะไป บ้านปองตาต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตามถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับตามมาครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย อาร์ บี หนึ่งสามห้าวันนี้ บ๊ายบายนะครับ เก็บเป็นไฮไลท์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของเราจะไป บ้านปองเตากันต่อนะครับท่านผู้ชม ชมหลายๆ มุมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ บัตรเมนหรือคานวางมาแล้วนะครับไล่วางมาแล้ว ให้ชม บรรยากาศร้อนๆนะครับท่านผู้ชม เราไป บ้านปองเตากันต่อนะครับท่านผู้ชมเก็บเป็นคลิปสั้นๆไฮไลท์ท่านผู้ชมได้ชม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับช่องรถไฟไทยเรามาชมผู้อยู่เบื้องหลัง โครงการหลายๆสิบล้านหลายๆร้อยล้านนะครับ ช่างเสเวเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นต้องมีช่างเสเวนะครับโครงการหลายๆโครงการ พาท่านผู้ชมมาชมหลายๆมุม เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสองห้านะครับบ้านปงเต่าอำเภองาวลำปาง เก็บเป็นไฮไลท์นะครับทำเป็นไฮไลท์ สั้นๆนะครับผู้ชมได้ชมกัน ความคืบหน้า หนึ่งสองห้า อาร์ บี หนึ่งสองห้านะครับบ้านปงเต่า ชมหลายๆมุมนะครับ อาร์ บี หนึ่งนี่คือ อาร์ บี หนึ่งสองสี่นะครับตรงรถเคนและหลังรถเคนไปท้ายก็หนึ่งสองสาม แล้วก็เป็นสถานที่บ้านปงเต่า ครับร้อนนะครับท่านผู้ชม ก็อัพ อัพเป็นคลิปไฮไลท์นะครับการทำงาน นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันความคืบหน้า ครับก็เทคอนกรีตนะครับ ปรับแบบนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ